พืชผักสวนครัวปลูกไว้มีประโยชน์หลาย เป็นผักก็ได้ เป็นสมุนไพรก็ได้ พืชชนิดนั้นก็คือ ชิโสะโอบะ หรืองาขี้ม่อน ต้นเป็นอย่างไร มีสรรพคุณอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน ชิสึโอบะ งาขี้ม่อน มีสรรพคุณรักษาอาการแน่นหน้าอก จุกเสียด ท้องอืด ท้องเฟ้อ ก็ช่วยได้ ใบสีเขียวเป็นหยักๆมีขน กลิ่นคล้ายๆผักขยงนานะครับ บ่าวภูธรหนุ่มหน้ามนคนบ้านๆนะครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับผักขยงนะครับ หรือที่บางคนก็เรียกว่าผักขยงจีนนะครับ แต่ชื่อจริงๆแล้วเป็นผักที่มาจากอของประเทศเกาหลีนะครับ เรียกว่าชิโซโอบะนะครับ ชอบปลูกทางภาคเหนือของบ้านเรานะครับ บ้านเราเขาจะเรียกชางาขี้ม่อนนะครับ คาขี้ม่อนกลิ่นก็จะคล้ายๆกับผักขยงนะครับ เอาไว้กินกับพวกเนื้อนะครับ พวกลาบต่างๆนะครับอ่าเนี่ยครับตู้ยามของสภ.นะครับดงหลวงก็ปลูกไว้นะครับ นี่คือต้นผักขยงนะครับ ชาขี้ม่อนนะครับ จะมีต้นประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับครับเพื่อนๆต้นชิโชโอบะนะครับ ก็มีความสูงไม่มากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณศอกหนึ่งนะครับ แล้วแต่พื้นดินที่ปลูกนะครับ ก็ใบก็จะเป็นหยักๆนะครับสากๆนะครับ แต่ก็มีสามารถที่จะไว้รับทานกับพวกลาบพวกเนื้อพวกก้อยต่างๆนะครับ บางคนก็นิยมไปรับประทานกับหน่อไม้นะครับซุปหน่อไม้พวกนี้นะครับ กลิ่นก็จะคล้ายกับผักขยงบ้านเราครับขยงบ้านเรานะครับอลองหาทานดูด้วยนะครับสรรพคุณก็คือเอาไว้แก้นะครับ อาการจุกเสียดแน่นหน้าอกนะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อพวกนี้นะครับ กลิ่นก็จะหอมๆคล้ายๆผักขยงนะครับ ปลูกก็ไม่ไม่ยากนะครับ ก็มีเมล็ดนะครับ มีเอาเมล็ดมาเพาะชำนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ แล้วก็อาจจะใช้กิ่งนะครับ ใช้กิ่งเนี่ยเอาไปชำได้เลยนะครับ ก็มันจะมีสองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใบก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ ก็ปลูกไว้เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ไว้กินกับเวลาที่เรารับประทานอาหารนะครับ ก็เป็นพืชตระกูลที่สามารถที่จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ เอาไว้จำหน่ายได้ได้ครับ เพราะว่าที่ประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับ เป็นพืชที่จำหน่ายในห้างนะครับในห้างนะครับ บ้านเราก็เอามาปลูกทางภาคเหนือนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับนะครับ เพื่อนๆที่โซโอบะงาขี้ม่อนนะครับ สามารถที่จะปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับส่วนหลังบ้านของเรานะครับ ปลูกไว้นะครับสักสี่ห้าต้นนะครับ เอาไว้กินกับลาบกับก้อยนะครับ ทางบ้านเรานะครับ รสชาติดีครับ เคยเอามารับประทานแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ